Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame, keep the flame, keep the flame on.
Gotta keep the flame on.
อะไร
อ้าวถ่ายแล้วสิ
ถ่ายเลยเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลย
อ้าว
เนี่ยรถออกมาเติมลมนะครับคุณผู้ชมครับนี่ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ผมบอกเลยเจ้าตัวนี้นะเมืองไทย เขาเรียกว่านับคันนะไม่อุ้ม
น้อยน้อยมาก
อย่าไปนับเลยดีกว่าไม่เห็นนะ
ใช่
ของแปลกแบบนี้เนี่ย นี่นะคุณผู้ชมดูภายในนะกับเจ้า Nissan Cima Y นะฮะรหัส
Y32
Y32 คันนี้
ปี1992
ก็คือเป็นรถซิ่งญี่ปุ่นยุค 90 แล้วต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าคันนี้เนี่ย เป็นเครื่อง V8 ตั้งแต่กำเนิดจากโรงงาน
ใช่
นะฮะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เราเคยขายนะอุ้มที่เป็น V8 ก็จะเป็นเจ้าLexus พวกตระกูล LS ต่างๆพวกนั้นก็จะเป็น
ใช่ครับ
V8 เป็น 1UZ 3UZ
ใช่
แต่ V8 ของ Nissan Cima คันนี้ ผมบอกเลย feel อย่างกับขับรถเมกัน
ใช่เสียงมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรเสียงเครื่องเวลาคำเขาเรียกV8เวลามันคำรามเสียงมันจะบุ้ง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 อย่างนั้นน่ะ
ใช่เหมือน
คือเสียงมันแบบใช่เลย
ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ดูพวก Mustang ปีเก่าๆ หรือว่าพวกรถเมกันปีเก่าๆนะเสียงจะเป็นอย่างนั้น นี่ภายในนะคุณผู้ชม วันนี้เอามาโละขายให้ในราคาถูกๆนี่ต้องบอกว่าเป็นจอเดิมนะจากญี่ปุ่น
ใช่อันนี้มัน
แล้วก็ปุ่มทุกอย่างมาญี่ปุ่น
ใช่อันนี้ยังบอกค่าสถานะเป็นอยู่ครับแอร์นะ
กดวนอากาศหน่อย
วนอากาศนี่ปรับเพิ่มอุณหภูมิให้ดูเนี่ย20
ได้
21 22 23นี่
นะฮะเกียร์ออโต้ครับคุณผู้ชม
ใช่
เดี๋ยวจะให้น้องอุ้มเนี่ยรีวิวให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ผมจะให้ชมบรรยากาศสดๆออกไปขับเล่นจริงๆโอ้โหไม่ได้ออกมาขับเล่นหรอกเอารถออกมาเติมน้ำมัน
ครับ เติมลมยาง
เติมลมยาง
เขาเรียกให้หน้ายางมันดุให้มันหมุนมั่ง
ใช่นะฮะโอ้โห ได้เลยนี่ฟิล์มคุณผู้ชมกระจกเป็นสีชาจากโรงงานนะฮะ
ใช่
นี่แล้วต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าตัวนี้เนี่ยเบาะข้างหลังเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่ นะฮะปรับได้ นี่ใช้งานได้ปกตินะคุณผู้ชมนี่ ปกติทุกอย่างนะเบาะหลังไฟฟ้านะ นี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นี่กำลังเลื่อนนะไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ปกตินะครับแต่ก็ค่อนข้างจะช้านิดนึง นะครับ ส่วนเรื่องของสรุปรอบที่แล้วได้บอกไปแล้ว
ครับ
อันนี้คือต้องให้คุณผู้ชมไปไล่เอาเองนะ
ใช่
แต่เรายังเปิดให้เห็นได้นะตรงนี้รางมันยังขยับอยู่
ใช่นี่มันยังตัวนี้มันยังกระดิกอยู่
ใช่ยังก็ดีอยู่
แต่ว่าลองไล่ระบบมันดู
ใช่ ปิดเข้าไป
มันติดอ่ะอ๋อติดตรงนี้โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยนะตรงนี้คุณผู้ชมก็ไปไล่ดูเอาเองแล้วกันนะครับ
นี่เดี๋ยวขอทางตรงนี้จะให้ฟังเสียงที่ว่า V8 มันวุ้งวุ้งยังไง
อยากฟังอ่ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ขอได้ยินจากข้างนอกด้วยได้ไหม
อ่ะอันนี้เราไม่มีรถนะ เดี๋ยวออกให้ดู
โอ้โหดูเสียงดิ โอ้ย
เงี้ย V8 แบบวุ้งวุ้งอ่ะ
เสียงโหดอ่ะ
ใช่ เสียงแบบโอ้ยเล้าอ่ะเล้ามาก
ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะได้ยินหรือเปล่านะ
ครับ แต่คนขับแบบเต็มๆเลยเสียงแบบหืมเล้า
ก็คือคุณผู้ชมได้คันนี้ไปนะผมบอกเลยว่า คือมันไม่เหมือนใครมันไม่เหมือนจริงๆจริงๆเนี่ยเจ้า
ใช่
Nissan Cima เนี่ยมันจะหน้าตาจะคล้ายๆตอนนี้ที่เขาเล่นกันก็คือ
มี President
คลาซิด้าด้วย
ใช่หน้าคล้ายๆกัน
ใช่นะฮะ แต่ Cima เนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนคุณผู้ชม
คือตอนนี้ผมว่ายุคที่มันเป็นพวกรถขับหลังอ่ะคนเล่นเยอะนะรถที่เป็นรถ90แล้วขับเคลื่อนล้อหลังด้วย เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรเครื่องมันสามารถแบบทำอะไรได้เยอะอย่างบางคนอยากได้
ใช่
body คลาสสิกแต่อยากไปให้มันแรงต่อขับเคลื่อนล้อหลังมันสามารถทำอะไรได้อีกค่อนข้างเยอะเยอะเลยอะครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองตัดสินใจดู เดี๋ยวราคาเหรอ เดี๋ยวค่อยบอกตอนดูรอบรถได้ไหม
ได้นี่แต่เอาราคา
ลดราคาให้อีกอันนี้ราคาเดิมนะ
นี่ ให้ดูราคานี้ไว้ก่อน
ราคาเดิมนี่ตั้งอยู่ 189,000 นะ
ใช่อย่าดูตอนจบว่าจะเล้าขนาดไหน
วันนี้ลดให้เอาไปเล้าๆแล้วกัน
ครับ
นี่
นี่นาฬิกา
ภายในยังสวยอยู่นะนี่นาฬิกานี่เป็นของเดิมจากโรงงานนะ
เนี่ยนิสสันเลยเนี่ย เป็นโลโก้นิสสันอยู่ในนี้เลย
โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยวพาไปวาร์ปกัน เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับสภาพภายนอกกันนะครับกับเจ้า Nissan Cima Y32 ปี 92 คันนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ มิติรถดีมาก ทั้งแบนแล้วก็สวย นะฮะ พลาดคันนี้ผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าไม่สามารถหามาได้แล้ว ฟังเสียงสิโอ้โห
ฟังไหมฟังไหม
เอาหน่อยนึงอะมา โอ้โหดูดิ โอ้โห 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 แน่นอนอ่ะ
เสียงเงี้ยก็แบบพวกแบบรถไม่กันอ่ะ
ใช่
บุ้ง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 ไง
แล้วก็จะบอกด้วยว่าอันนี้เราให้ไปเลยนะอุ้มเลขทะเบียนสวย
ใช่
3033
เป็นหมวดเก่าเลยนะไม่ใช่หมวดใหม่
ใช่ แล้วก็หางหลังเนี่ยตรงรุ่นมาจากญี่ปุ่นนะคุณผู้ชม
ใช่คือเห็นไหมพอดีพอดีขอบเขาหมดเลย
ใช่
ทรงแบบสวยๆเลย
ก็เดี๋ยวจะให้ดูสภาพภายนอกโดยรวมนี่
ก็คือเป็นสีขาวมุก
ใช่
แล้วก็นี่นะครับเป็นล้อขอบ18เป็นล้อ2ชิ้นนะก็คือแบบเป็นล้อแท้นะครับที่เป็นแยก2ชิ้นได้ก็คือสามารถถอดหมุดได้จริงๆเลย
และต้องบอกว่าล้อไม่ถูกนะ
ไม่ใช่หมุดหลอก ใช่ล้อนี่มูลค่าของแท้มี 50,000 อัพอ่ะ
ก็บอกเลยว่าล้อ2ชิ้นมันมีมูลค่าอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูรอบคันตอนนี้อันนี้เป็น water guard
นี่บรรยากาศของแท้นะ
ใช่
มีมาครบ4บานเลย
โอ้โห
คือผมว่าทรงมันแบบสวยสวยเลยอ่ะ
คือบอกน้องอุ้มเลยว่าเดี๋ยวตอนท้ายรายการเนี่ยถ้าเกิดเราบอกราคาใบกรีด
โอ้แน่นอน
แน่นอน
นี่ดูไว้นะ189นี่
ท่องไว้นะราคาเดิม189
อันนี้คือราคาเดิมนะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าราคาที่ผมให้ไปที่ลดราคาให้แล้วเนี่ยใครต่ออีกผมวางสายเลย
<laughs> เอางั้นเลยใช่ไหม
จริงๆผมไม่ขาย
นี่ครับเนี่ยพี่ก๊อฟดูเนี่ยดุมบุมไปอย่างเงี้ยเห็นไหมล้อมันจะพอดีตัวซุ้มล้อหมดเลยนะ แบบทรงมันแบบสวยๆเลย
โอ้โห
นี่แล้วก็อันนี้นะไฟหน้าสภาพสวยๆนะครับนี่ไม่มีแตกกระจังหน้าสวยๆเลยแล้วก็นี่มีอันนี้คือของเขามาจากโรงงานเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ว่าเรามาใส่เล่นเพิ่มนะ
ใช่ เขาเรียกอะไรนะใบชูโรอะไรนะ
ใช่มันจะเป็นใบชูโรถ้าอย่างพวกเซฟิโลที่ขายในประเทศไทยมันจะเป็นใบหงอนขึ้นแต่อันนี้ก็คือเขาจะเป็นทรงนี้มา
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะสีไม่ใช่ไม่มีตำหนินะเดี๋ยวแต่ละคนมาอยากได้รถป้ายแดงอีก
ครับ
นี่มีตำหนินะ
ครับ
รถคันนี้ออกใหม่มือหนึ่งเป็นล้าน
ได้อ่ะให้ดูเครื่องหน่อยไหม
ผมบอกเลย
ไหนๆผ่านมาข้างหน้าแล้ว
นี่คือด้านข้างนะครับคุณผู้ชม อันนี้ฝากระโปรงเปิดอยู่นะเปิดอยู่
ใช่ผมเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอ้โห ผมบอกเลยใครได้คันนี้ไปคุ้มค่า นะครับ อู่และอะไหล่ผมมีที่แนะนำให้นะครับคุณผู้ชมครับไม่ยากถ้าเกิดรถมันไม่มีอะไรอ่ะมันไม่ผ่านกาลเวลามาจนถึงทุกวันนี้หรอกตั้งแต่ปี
ใช่
92 แล้วครับ
แล้วก็นี่นะครับนี่เมื่อกี้เราไปเติมลมเติมน้ำมันขับเล่นมาเห็นไหมเครื่องนิ่งๆเลยครับผม
นิ่งๆเลยนะโอ้โห
นิ่งมาก
นี่เห็นไหม V8
ใช่นี่ 4,100 ซีซี
Twin Turbo Twin Cam
cam twin cam ไม่มีเทอร์โบ
นะฮะ นี่
ก็คือเป็นเครื่อง V8 2ข้างละ4สูบ
ใช่
เนี่ยเบิ้ลให้ดู
นี่ โอ้โห
นิ่งๆจิ๊บๆเลย
ได้เลย
คือเครื่องมันนิ่งมากเลยแบบไม่สั่นไม่อะไรเลยคือถ้านั่งข้างในที่ถ้าแบบ
นะครับ ก็
คือด้วยคันนี้มันเป็นท่อแต่งใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราอุดหูไว้แล้วนั่งนิ่งๆอ่ะคือมันนิ่งมากนะแบบเหมือนเครื่องไม่สตาร์ทเลย
ก็คืออาจจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยด้วยซ้ำ
ใช่
นะครับ
แต่คันนี้พอดีมันมีท่อแต่งก็เลยมีพุ่งพุ่งพุ่งหน่อย
อันนี้ก็จะให้ดูห้องเครื่องไป
ครับ
ให้คุณผู้ชมชมภายในหน่อยดีกว่าอุ้ม
ได้เลย
เริ่มจากฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชม
คนขับก่อนเลย นี่
นี่คือแผงประตูนะ
อุ้ยโทษครับ ใช่ก็เป็นลายไม้ใช่
ก็คือจะมีลายไม้ แล้วก็สวิตช์กระจกใช้ได้หมดนะ
ใช่อันนี้เป็นเบาะปรับเบาะนะนี่ปรับเบาะฝั่งที่ประตูนี่
ก็ปรับได้
ปรับได้นี่ถอยเข้านะ
เห็นไหมเลื่อนอยู่นะคุณผู้ชม
นี่แล้วก็พนักพิงเห็นไหมปรับได้นะ นี่ค่อยๆขึ้น
ใช้ได้ปกตินะครับ
นอนใช้ได้ปกติครับผม
แล้วก็จะให้ดู พวงมาลัยนี่คือพวงมาลัยเดิมโรงงานนะ
ใช่
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมนี่สวิตช์ที่ปรับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนี่คือกระจกนะ
นี่อยู่นี่ ใช่ปรับกระจกมองข้างอะไรอยู่ตรงนี้
ใช่ นะฮะ
ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้นะพี่ก๊อฟดู
ใช้ได้นะ
เนี่ยผมปรับข้างขวา
นี่ปรับนะ
นี่ขวา ซ้าย ขึ้น ลง
เนี่ยปกติ
เห็นไหมปกติปรับอยู่นี้นะ
นะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมที่ซื้อไปเนี่ยต้องดูรีวิวนะเผื่อคุณผู้ชมไม่เห็นมันจะเป็นเก๊อย่างนี้
ใช่ ใช่มันเก็บอยู่นี้
แล้วกดออกมา
นี่เวลาเราจะใช้ก็กดตึ๊กมันก็จะออกมามันซ่อนอยู่นี้
โอ้โห รถสมัยนี้ไม่มีแล้วนะ
ใช่
ใครที่อนุรักษ์นิยมก็จัดไปคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ 144,465 นะครับ
400
นี่ให้ดูภายในนะครับ ลายไม้ เกียร์ออโต้
ใช่
นะครับเบาะนี่ ฝั่งคนนั่ง
ใช่ครับ นี่เดี๋ยวกดให้ดู
โอ้โห
แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวให้น้องอุ้มดู
นี่
คุ้มอ่ะผมบอกเลยราคาคุ้มแน่นอน
คือมันปรับจากตรงนี้ได้นะแบบเผื่อมันเกะกะเราเราก็เลื่อนขึ้นมา
ใช่เผื่อเกะกะคนนั่งหลัง
ใช่แล้วก็เลื่อนได้
ก็เลื่อนได้ก็เหมือนโตโยต้าคลาว
ใช่
นะฮะเหมือนเล็กซัส
ใช่
คือตอนนั้นเนี่ยเขาแข่งขันกันน่าดูเลยพวกออปชั่นนะฮะ
ใช่ปรับเป็นแบบเขาเรียกว่าแข่งกันแบบน่าดูอ่ะ
ใช่
ดูเดือดเลยทีเดียว
ให้ดูเบาะหลัง
เบาะหลังต่อ
เบาะหลังนะครับ กล้องไม่ได้แถมนะ ของใช้งาน
นี่ปรับตรงนี้ได้นะนะ
นี่เห็นไหมนี่เบาะหลังนะ
นะ นี่เห็นไหม
เลื่อนเห็นไหม
เลื่อนได้นะ
โอ้โห
คือมันได้ความแบบเป็นรถยุค 90 แบบแท้ๆจากเขาเรียกรถทรง JDM อ่ะ
ใช่
ญี่ปุ่นแท้ทั้งคัน
เปิดราคาเลยดีกว่าไหม
เปิดเลยไหม
เปิดปุ๊บก็มีคนซื้อเลย
เอางั้น
ผมบอกเลย
ครับ
คนที่เล่น Toyota Crown
ใช่
คนที่เล่น Lexus LS 400 LS 430
ครับ
คนที่เล่น Nissan Cedric
Cima
Cima ต้องมีเก็บไว้
ใช่
นะคุณผู้ชม เท่าไหร่ดีอุ้ม
สัก159เลยไหม
อุ้มให้ 159 จาก 189 ลดไป 30,000 เลยนะ
30,000เลย
จัดไปอุ้มขอ เพราะว่าอุ้มบอกว่าพี่ขอเอาออกมา warm หน่อยไหนๆ warm แล้วขายเลยแล้วกัน เพราะจริงๆ รถคันนี้เนี่ย จริง ๆ ผมใช้งานอยู่
ใช่
ก็เอาออกไป warm อาทิตย์2อาทิตย์ครั้ง
ใช่ครับ
วนเล่นอยู่แถวนี้เลียบด่วนจะเห็น
ใช่
ใครที่เห็น Cima สีขาวนี่คือมีรถผมคันเดียว
ใช่ครับ
นะฮะ159,000โทรให้ทัน จองให้ทัน ซื้อให้ทัน ช้าอดห้ามโวยเด็ดขาด
ออกตัวเฟี้ยวๆพวกนี้
นะพอก่อน
ไปแล้ว
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ